สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำข้าวเกรียบงาโฮมเมดค่ะ สูตรนี้กรอบอร่อยเคี้ยวเพลินเลยนะคะทำง่ายมากค่ะ ไม่ต้องนำมานึ่งนะคะ แล้วก็ไม่ต้องตากแดดให้เสียเวลาด้วยค่ะ ทอดออกมาแล้วก็จะกรอบแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า 100 กรัม แป้งมัน 25 กรัม งาดำ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปูนใส 50 กรัม สามารถใช้เป็นน้ำเย็นจัดแทนได้ค่ะ กะทิ 100 กรัม น้ำตาลทราย 50 กรัม ไข่ไก่ 1 ฟอง ปุ้ยใช้เป็นเบอร์ 2 นะคะ สุดท้ายเกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ นำไข่ไก่ใส่ในชามผสมเลยนะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วก็ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะพอน้ำตาลทรายกับเกลือป่นละลายดีแล้วเติมกะทิลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปูนใส ถ้าใครไม่มีน้ำปูนใสสามารถใช้เป็นน้ำเย็นจัดแทนได้นะคะ ผสมให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ จากนั้นเติมแป้งมันลงไปค่ะ เราจะค่อยๆทยอยใส่แป้งของเราไปเรื่อยๆนะคะ ใส่แป้งทีละน้อยจะทำให้แป้งละลายเร็วนะคะ แล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ พอผสมจนแป้งมันละลายดีแล้ว เดี๋ยวเราจะเติมแป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ โดยปุ้ยจะแบ่งใส่ทั้งหมด 3 รอบนะคะ ข้าวเกรียบงา ต้นตำรับสมัยโบราณนะคะ เขาจะนำแป้งที่ผสมเสร็จนะคะ ไปนึ่งหรือว่านำไปลอยในน้ำเดือดเพื่อให้แป้งสุกนะคะ พอแป้งสุกเนี่ยเขาก็จะเปียกมีความชื้นเยอะ ก็ต้องนำไปตากแดดเพื่อให้แห้ง เวลานำมาทอดเนี่ยเขาจะได้กรอบ แต่เราไม่มีแม่พิมพ์แล้วก็เพื่อลดขั้นตอนนะคะ ปุ้ยจะนำไปนาบกับกระทะแทนค่ะ เพื่อทำให้แป้งสุกหรือว่าแห้งและลดความชื้นก่อนที่เราจะนำไปทอดนะคะ พอผสมแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ เติมงาดำลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำแป้งไปนาบกับกระทะนะคะ โดยปุ้ยใช้เป็นกระทะเทฟลอนค่ะ ในส่วนผสมของข้าวเกรียบงาเนี่ยเขาจะมีกะทิอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทาน้ำมันก็ได้ค่ะ เขาก็จะร่อนออกมาดีนะคะ ถ้าใครไม่มีกระทะเทฟลอนสามารถใช้เป็นกระทะสแตนเลสธรรมดาได้ค่ะ ให้ทาน้ำมันบางๆก่อนที่จะนำขนมลงมาทอดนะคะ หรือว่านำมานาบกับกระทะนะคะ พอเขาสุกดีแล้วก็พลิกกลับด้านนิดนึงค่ะ พอแป้งแห้งดีแล้วนะคะ เราก็จะนำไปพักให้เขาเย็นค่ะ แล้วก็ทำครั้งต่อไปจนกว่าจะเสร็จค่ะ อันนี้คือแป้งสุกแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะทานแบบสดๆก็ทานได้เลยนะคะ ก็รสชาติอร่อยเช่นกันค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ เราก็นำข้าวเกรียบงาของเรามาทอดเลยค่ะ เราจะทอดด้วยไฟกลางนะคะ ถ้าเราทอดไฟแรงเกินไปเดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะ ทอดไฟกลางดีที่สุดค่ะ พอเขาเริ่มลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ให้พลิกกลับด้านนะคะ กลับไปกลับมาเพื่อ กระจายความร้อนนะคะ จะทำให้ข้าวเกรียบของเรากรอบเสมอกันทั้งแผ่นนะคะ พอทอดจนข้าวเกรียบงาของเราเหลืองกรอบทั้งแผ่นนะคะ ก็นำไปพักไว้ในตะแกรงให้เย็นค่ะ จากนั้นก็นำที่เหลือมาทอดให้เสร็จนะคะ โดยปุ้ยจะพัก บนกระดาษซับมันค่ะ พอทอดใหม่ๆเขาจะไม่ค่อยกรอบนะคะ พอพักไว้ให้เย็นเนี่ยเขาจะกรอบแบบนี้เลยค่ะ ปุ้ยเก็บไว้ 3 วันนะคะ ก็ยังกรอบอยู่ค่ะ แต่เราต้องใส่ในภาชนะที่ปิดฝามิดชิดไม่ให้โดนลมนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ